แต่ว่าจริงๆตั้งแต่รับปริญญาวันเกิดนี้เจอคุณ
ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับก็เพิ่งได้กลับบ้านครั้งแรกหลังจากที่รับปริญญามาก็ไปบอกว่ายายเรียนจบแล้วนะรับปริญญาแล้วนะแล้วยายก็บอกว่า
อ๋อ เอาเอาเอาปริญญาไปให้ยายดู
ไม่ได้เอาไปครับไม่ได้เอาไปลืมเอาไปนะครับก็ยายบอกว่าเออก็ขอให้ทำอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ
เนี่ย อ่า
จำที่คำพูดคำพูดของยายได้นิดนึง
อ่าค่ะยายก็ยิ้มเนาะยิ้มไหมเออ
ครับน้ำตาคลอนิดนึงด้วย
จริงยายคงรู้แหละอืม
น่ารัก รู้ครับรู้ครับ
ค่ะซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่กันก็จะมีงานทำบุญที่บ้าน
ใช่ครับก็เป็น เป็นงานบุญใหญ่เป็นบุญใหญ่เป็นเป็นงานกฐินทอดกฐินเป็นกฐินใหญ่ประจำปีก็
ทอดกระทอดผ้าป่า
การนี้ก็เป็นคนที่เป็นชื่อใส่ชื่อของการเป็นเป็นประธานในในในการทำบุญในครั้งนี้
ค่ะ ท่านประธาน
นะครับก็
อนุโมทนาบุญเดี๋ยวโอนโอน
เนื่องจากโอกาสที่ว่าปีนี้ก็เป็นปีเบญจเพสของกันด้วย
ค่ะอืม
ก็เลยอยากถือโอกาสทำบุญแล้วก็เชิญชวนแฟนทุกคนนะครับผมใครที่อยากจะทำบุญด้วยกันก็สามารถที่จะ
อ่า
ทำบุญมาได้บริจาคมาได้ที่
หมายเลขบัญชี
บัญชีเลขบัญชีของกันในใน ไอ จี นะครับผม
ค่ะก็ก็เป็นวัดประจำพี่กันเลยชื่อวัด
วัดโพธารามครับ
อ่าค่ะ
เป็นวัดที่กันไปทำบุญเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะซึ่งแฟนคลับไปได้เนาะ
สุพรรณบุรี ไปได้ครับเรียนเชิญมากๆเลยครับผม
ค่ะเจ้าภาพต้องทำอะไรบ้างคะ
เจ้าภาพก็บริจาคครับ
อ๋อ
ยอดเงินก็อาจจะ เยอะนิดนึง
พุ่งปรี๊ดนิดนึง
นะครับใช่ครับ
ทำบุญใหญ่เนาะเพราะเป็นเจเพศ
บุญใหญ่ นะครับผม
ค่ะซึ่งเรื่องบวชนี่แหละคือพี่กันครบแล้วทุกอย่างเนาะ
ใช่ครับ
มันเออรับปริญญาเหลือบวชมีมี
ตอนนี้ก็รับปริญญา
plan หรือยังคะบวชเนี่ย
plan น่ะคิดไว้แล้วฮะคิดไว้แล้วว่า ว่าจากเนี้ยหน้าที่ต่อไปคือเรื่องของการบวชก็จะได้เป็นเป็นสิ่งที่ว่าเหลือ อีกสิ่งเดียวที่ยังไม่ทำนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นปีหน้าครับน่าจะเป็นปีหน้า
ค่ะ หรอจะได้ไปงานบวช
ครับผม
เออต้นต้นปลายกลางหรือว่า
ยังอันนี้ยังไม่แน่ใจว่า ว่าเราจะมีงาน plan ปีหน้าเนี่ยจะเป็นไงบ้าง
ค่ะอ๋อแต่ดีใจเนาะ
ครับดีใจมากครับ
คือจะได้ไม่แก่เกินไป
ดีครับ
ไปร่วมงานพี่กัน
ไปร่วมงานด้วยนะครับผม
ได้แล้วใครถือหมอนนะพี่กัน
<laughs> ก็ใครก็ได้ครับใครก็ได้
ที่บ้านอ๋อเพราะว่าที่บ้านมีหลานๆญาติๆค่ะคุณน้าเยอะ
คนที่บ้านครอบครัวเยอะแยะมากมาย สาวๆเยอะแยะมากมาย คนที่บ้านมีสาวๆเยอะ
อ๋อ
หมู่บ้านกันครอบครัวกัน
แย่งกันเลย
แย่งกันถือหมอนได้ครับผม
ค่ะอ่ะฝากถึงแฟนๆถามถึงพาซิโอหน่อยวันนี้มางานพาซิโอ
ครับวันนี้ก็มา The Paseo ลาดกระบังนะครับผมวันนี้ก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเช่นเคยครับผมก็ขอบคุณมากครับดีใจที่ทุกครั้งที่ร้องเพลงก็จะมีคนมาฟังเพลงมาร้องเพลงตามกันเสมอขอบคุณมากแล้วก็หวังว่าถ้าไปเจอกันที่ไหนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะแล้วกันนะครับผม
ลาดกระบัง ค่ะก็คืนนี้พี่กันเคยมาแล้วเนาะที่นี่
ใช่ครับเคยมาแล้วฮะนะครับ
ค่ะมาใส่แบลวันนี้
ใช่ใกล้บ้านด้วยวันนี้
เต้นเบาเต้นเบา
แน่นอนอยู่แล้ว
กระโดดเข่าโชว์
กระโดดขึ้นมาเซ่ไปเลยไป
<laughs>